ตรัว่าวัตตะโธโลโกโลกมันหมุนมันก็ถูกต้องทั้งภายนอกทั้งภายในภายนอกเช่นกลางวันหมุนไปหากลางคืน กลางคืนมันมูนมาหากลางวันอยู่อย่างนี้มูนอีกงนึ่งหมุนเกี่ยวแก่แดูแล้วดูฝนมันก็มูนมาหาแดูหนาวาหน,นี้ฤดูหนาวมูนไปหาแดูร้อน เราดูร้อนแล้วก็หมุนไปหาลรวดูฝนอยู่อย่างนี้นหละลองสังเกตดูหมุนไปเรียนมาอยู่ของเก่านี้เองนะนี่พูดถึงไอ้โลกภายนอกมันหมุนกันเมื่อไนี้โลกภายในมันหมุนเราได้แก่ความเกิดขึ้นมา มีรูปมีนามมาแล้วมันก็หมุนเข้าไปหาความแก่หมุนเข้าไปหาความเจ็บป่วยไข้แล้วก็หมุนไปหาความตายนี่มันก็หมุนอยู่อย่างนี้อันชีวิตของคนเราก็ดีอันนี้จัดจัดว่าเป็นโลกภายในก็ได้คือเป็นโลกที่อาศัยอยู่ของดวงกิดนี่ บันนี้เกี่ยวกับการกระทําวันนี้มันก็มูลเหมือนกันนะน,นี่กิเลสความโลภความโกรธความหลงเป็นมูลเหตุให้คนเรานะทำบาปวันนี้นะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกลาวม,มุสาวาทด,ดื่มสุราเมรยัยกัญชายาผิ่นเฮโรอีนอะไรมันนี่ นี่แหละกิเลสเป็นเหตุให้คนเราทำกรรมชั่วลงไปอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าหลายอย่างบันี่กรรมชั่วนี่มันก็ฉุดคล่าเอาดวงขีดของบุคคลผู้ทำกรรมชั่วนั้นไปสู่นรกอบายภมินั่นนละเรียวว่ามันกรรมชั่วมันหมุนไปสู่ทุกข์อันนี้ทีนี้ มันก็มีความหมุนไปในทางที่ดีอีกทางหนึ่งความไม่โลภเป็นเหตุให้ได้บริจาคทานความไม่โกรธเป็นเหตุให้ได้รักษาศีลความไม่หลงเป็นเหตุให้ได้ภาวนาเจริญสมถวิปัสนาถ้าหากว่าการเจริญภาวนานี่ไม่แก่กล้า ไม่สามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ในชาตินี้อาน,นิสงส์แห่งทานแห่งศีลแห่งฟังงแห่การฟังธรรมและภาวนาเหล่านี้ก็จะหมุนนำดวงจิตของบุคคลผู้สั่งสมบุญกุศลนี้ไปสู่สุคติโลกสวรสวรค์สุขสำราญอยู่บนสวรรค์ เมื่อหมดบุญวาสนาที่ได้ทำไปถต่เป็นมนุษย์นี่แล้วก็หมูนกลับลงมาสู่โลกนี้อีกมาเกิดเป็นคนขึ้นมาอีกแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายถ้าผู้มีปัญญาผู้มีบุญวาสนาหนุนทรงก็ได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็ สามารถละเว้นจากบาปกรรมความชั่วต่างๆได้แล้วก็มีแต่ทำความดีโดยกายวาจาใจใส่ตัวเขาตัวเองเรื่อยไปจนกว่าจะหมดอายุสังขารอันนี้เรียกว่ามันหมุนไปในทางดีนั่นเนี่ยความหมุนของโลกนะมันมีอยู่สองทางอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นน่ะพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสั่งสอนให้พุทธบริษัทนั้นตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมบุคคลผู้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมนี่ก็เหมือนอย่างบุคคลที่ได้งานพาหานะอันแข็งแรงว่องไวมีประสิทธิภาพมาก สามารถที่จะพาบุคคลวิ่งไปสู่จุดหมายปลายทางได้โดยสะดวกรวดเร็วไม่เสียไม่หายอ,อันนี้เรียกว่าเทียบได้กับรถอันที่นายช่างเขาทำประกอบดีแล้วทุกส่วนนั่นแหละอันนี้ฉันใดก็อย่างนั้นเลยกายวาจาใจของคนเรานี่ก็ ให้สมมุติว่าเป็นญาณภาหานะอันหนึ่งที่ดวงจิตนี่เป็นโซเฟอร์หรือเป็นสารถีถ้าจิตนี่ป็นฉลาดมันก็ใช้กายทำดีใช้วาจาพูดดีสม่ำเสมอไปไม่พลังเผลอไปทำชั่วพูดชั่วน,นั่นี เมื่อไม่เมื่อไม่ได้ทำชั่วไม่ได้ทำชั่วพูดชั่วแล้วมันก็มีตั้งแต่ความดีบางเกิดขึ้นในใจนั่นแหละความดีคือบุญกุศลนี่ก็เป็นญาณพานะรองรับดวงกิจนี่ไปสู่สุขติขั้นใดขั้นหนึ่ง นั่นนี่แหละโลกมันหมุนนะให้พึ่งพานเข้าใจหมุนทั้งภายนอกหมุนทั้งภายในทีนี้เมื่อบุคคลมาพยายามละกิเลสนี่ให้เบาบางออกไปเรื่อยๆไปแล้วอย่างนี้อชีวิตของคนเราเนี่มันก็หมุนไปไม่ได้นานแล้วม,มันก็มีทางหยุดลงได้ เพราะว่าถ้าพูดโดยสรุปเราก็เรียกว่ากิเลสแตลพาชีวิตนี่หมุนไปในพบน้อยพบใหญ่สวยสุขบัง่งสวยทุกข์บ้างอยู่อย่างนี้นะบุคคลไม่เห็นโทษของกิเลสคือความโลภโกรธหลงดังกล่าวมาแล้วนั้นก็หยุดเสียไม่โลภไม่โกรธไม่หลงมีสติสมะเสญญะกำหนดรู้เห็นสังขารน,นามลูก เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเสมอเสมอไปไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับนามกับรูปอันนี้อาศัยมันอยู่แต่ว่าไม่ยินดียินร้ายกับมันอนอย่างนี้แล้วมันก็ทำชีวิตนี่ให้หมุนไปน้อยที่สุดเลยแบบน,นี้นะ,ะถ้าหากว่ายัางละกิเลสไม่หมดสิ้นไปโดยประการทั้งปวง ก็เรียกว่ากิเลสมันก็เหลือน้อยเต็มทีโดยอาศัยสมถะวิปัสนาเป็นเครื่องแผดเผากิเลสในหัวใจนี่ให้น้อยให้เบาบางไปเรื่อยๆอการที่กิเลสที่ยังเหลือมันอย่านำชีวิตหมุนไปก็ไม่กี่ชาติก็คงได้พบพระพุทธศาสนา ได้ฟังทำคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็สามารถที่จะหลุดจะพ้นไปได้นี่แหละเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะสนใจในการบำเพ็ญบุญกุศลจะขยันมันเพียรพยายามละกิเลสตัณหาก็เพราะว่ามาใช้ดุลยพินิษพิจารณาดู ความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแห่งชีวิตเนี่ยตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ที่ว่าโลกหมุนดังอธิบายให้ฟังมานี่นะเมื่อเป็นเช่นนี้มันจะมองเห็นว่าอชีวิตที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของกิเลสนี่มันจะหมุนไปไม่หยุดไม่ยั้งเลยเถ้าพูดถึงว่าเกิดมาเป็นคนขึ้นมาในชาตินี้อย่างนี้นะ กัไปสะสมกิเลสไว้ในใจมากๆกกิเลสมันก็ทำปั่นจิตนี้ให้คิดให้อยากได้อะไรต่ออะไรไม่มีสิ้นสุดในโลกอันนี้ความคิดอยากได้อะไรต่ออะไรแล้วแล้วคิดแล้วมันไม่ได้ตามประสงค์บัดนี้ความคิดว่าอยากว่าจะทำอันนั้นให้มันได้ตามประสงค์เวลาลงมือทำไปแสวงหาไปน่ะ ไม่ไม่ได้ตามประสงค์แล้วก็เอาแล้วเดือดร้อนใจแล้วเกิดทุกโทมนัดขึ้นในใจนี่ความหมุนเวียนแห่งความคิดความเห็นในภายในจิตใจอันนี้มันก็ก่อให้เกิดทุกนานาประการดังนั้นต้องเห็นโทษไอ้องพี่นาเห็นโทษของความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแห่งความคิดความนึกต่างๆนานา <c oughs> อันเป็นไปในทางที่ทำให้จิตนี่เกาะข้องอยู่ในโลกอันนี้ความคิดที่อยากได้อันนั้นอันนี้ไม่หยุดไม่ยังนะ้งเน่ยมันเป็นความคิดที่ทำให้จิตผูกพันอยู่กับโลกอันนี้เ,เรื่องมันนะแต่ว่าไอความอยากนี่ถ้าว่าแล้วมันก็ต้องประกอบ ไปด้วยปัญญาอย่างหนึ่งไม่ประกอบไปด้วยปัญญาอย่างหนึ่ง mm. ถ้าความอยากอันประกอบไปด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นกิเลสดอกความจริงนะ mm. เช่นว่าอยากข้าวอยากน้ําอย่างนี้นะ mm. ก็ธรรมชาติของร่างกายอันนี้มันเกี่ยวเนื่องอยู่ด้วยอาหารเหล่านี้กบ,บุญกรรมตกแต่งให้เกิดมาแล้ว mm. แล้วจะทํายังไงถ้าหากว่าไม่รอเลี้ยงมันไว้มันก็แตกทําลายไป เฉยๆนี่แหละม,มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมานี่ผู้มีปัญญาเมื่อสเสวงหาปัจจัยได้มาโดยทางที่ชอบแล้วก็มาบำรุงร่างกายอันนี้ไว้เพื่อที่จะได้ใช้ร่างกายอันนี้ประกอบกุศลนคุณงามความดีบำเพ็ญประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้เต็มความสามารถของตน นี่ความอยากอันประกอบด้วยปัญญาอย่างนี้มันก็ไม่เป็นกิเลสไม่เป็นเหตุให้คล้องอยู่ในโลกนี้เพราเราทำอะไรไปเราทำมันมีความหมายอะความหมายแห่งการกระทำนั่นหมายความว่ามันเป็นไปเพื่อประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นไม่ใช่ทำเพื่ออะไรอ่ะนั่นแหะเพื่อให้เป็นประโยชน์ตนตนก็ มีกิเลสน้อยเบาบางออกไปผู้อื่นก็ได้อาศัยความดีที่ตนกระทำไปนั้นได้รับความสุขความสบายใจอย่างนี้แหละจึงได้ชื่อว่ามันไม่ไม่ใช่เป็นเรื่องคลองอยู่ในโลกมันเป็นวิถีทางที่จะนำบุคคลพวกนั้นให้ออกไปจากโลกนี้นั่นแหละอย่างว่าการที่ ทุกคนเกิดมาในโลกนี้มันก็มีมารดาบิดาเป็นผู้ให้าำนิดเกิดมาแล้วกเป็นมารดาบิดาเป็นผู้เลี้ยงดูก็ถึงได้เจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาได้ก็ได้ชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณของท่านผู้มีอุปการะอย่างมากทีเดียวแต่ละคนละคนดังนั้นการที่เราทำความดีอะไรในโลกนี้ ก็เพื่อเลื่องนี้เพื่อชดใช้หนี้บุญหนี้คุณต่างๆให้มันหมดไปสิ้นไปเรียกว่าเรามาใส่โลกอันนี้เราก็เป็นหนี้โลกอันนี้พูดรวมๆแล้วนะเป็นหนี้โลกอันนี้ทีนี้เมื่อบุคคลไม่ทำกุศลคุณงามความดีให้เจริญงอกงามขึ้นก็เป็นหนี้โลกอันนี้อยู่เนี่ย นี้จากโลกนี้ไปไม่ได้ต้องมาวนเวียนเกิดแก่เจ็บตายอยู่อย่างนี้ที่ถ้าว่าใครรู้ตัวตื่นตัวได้ว่าตนเป็นนี้เพื่อนอยู่งี้ก็พยายามประกอบกุศลคุณงามความดีเข้าไปสิ่งใดที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละเว้นก็นละเว้นไปตามสิ่งใดที่ทรงสอนให้กระทำบำเพ็ญก็พยายามบำเพ็ญให้เจริญให้เกิดให้ใหมีขึ้น ในตนของตนให้ได้อย่างนี้เมื่อบำเพ็ญบุญกุศลให้มากขึ้นไปโดยลำด,บดับแลอย่างนี้มันก็เป็นการชดใช้หนี้บุญคุณดังกล่าวมาแล้วนั่นนะได้เลยทีเดียวเ,เมื่อตนพยายามบำเพ็ญบุญกุศลให้มากขึ้นไปเท่าไรกิเลสมันก็น้อยเบาบางไปเท่านั้น ช่นอย่างว่าบุคคลเมื่อให้ทานไปมากๆเข้าไปความโลภความตณนนีมันก็เบาบางออกไปจากกิจใจนี้คนใดสำรวมในศีลให้มากๆเข้าไปไม่ล่วงละเมิดในศีลต่างๆที่ตนได้สมาทานมาแล้วนั้นอย่างนี้มันก็ทำให้บาปอากุศลต่างๆนั้นลดน้อยถอยเบาบางออกไปจากกิจใจนี้บาปเก่าที่ทำมาแล้วนั้น ถ้าไม่เป็นครุกรรมนะเป็นเพียงละหุกรรมกรรมเบาเช่นนี้นี่บุคคลป่วยพระภาวนาอธิษฐานใจละเว้นเสมอเสมอไปแล้วก็ไม่ทำบาปกรรมอันใหม่มาเพิ่มเติมไว้อย่างนี้บาปเก่านั้นมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็หมดไปสิ้นไปเพราะว่าจิตนี้ไม่ชอบแล้วไม่ชอบบาปอธิษฐานใจละอยู่ทั้งวันทั้งคืนไปเลย ไอ้อย่างนี้แหละมันเป็นหนทางหนีจากโลกนี้เมื่อบุคคลไม่มีบาปนวงเดียวดวงกิจอันนี้ไว้ดวงกิจนี้มันก็จะไม่คล่องอยู่ในโลกนี้ถ้าว่ามันยังไม่ยังไปนิพพานยังไม่ได้ก็จะไปสู่โลกอื่นซึ่งมีความสุขมากกว่านี้ <c oughs> ที่ท่านกล่าวว่าสุคติโลกสวรรค์อันนี้มันก็ มันก้าวขึ้นไปเป็นขั้นขั้นไปอย่างนั้นอะ่ะจิตของบุคคลผู้ออบำเพ็ญบุญกุศลแล้วเพียรละบาปออกจากตนนะมันก็เป็นอย่างนั้นเน่ยเพราะฉะนั้นเมื่อพิจารณาดูให้ละเอียดถีท่วนเข้าไปแล้วอันบุคคลที่จะหนีจากโลกอันนี้ไปไม่ได้ก็เพราะบาปอกุศลนี่เองนะบุคคลไม่มีปัญญาไม่ฉลาดไม่รู้จักละบาป ตนทำบาปไปแล้วก็ทำสบายทำเฉยเมยคล้ายๆกับว่าตนไม่ได้ทำบาปเแท้ที่จริงแล้วบาปนะ่ะมันหมักหม,มมอยู่ในหัวใจนั้นมากแล้วแต่มันยังไม่ทันออกฤทธ์มันยังไม่ทันให้ผลก็ดูเหมือนว่าดีไปดูเหมือนว่าไม่มีบาปอะไรเลยคนมันชะล่าใจตรงนี้แหละเรื่องมันอนะ่ะ ถ้าผู้ที่ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอย่างนี้นี่มันก็รู้จักตัวบาปได้เมื่อมันคิดโลภขึ้นมาในใจเมื่อใดอย่างนี้มันก็รู้ตัวได้อออนี่นี่แหละตัวบาปเอออย่างนั้นนะเมื่อมันคิดโกรธขึ้นมาให้ใครต่อใครเมื่อไรอย่างนี้มันก็รู้ตัวได้ว่านั่นแหละคือตัวบาปอืเมื่อมันคิดหลงคิดเมา ไปต่างๆนั่นนาไม่ไม่มีสติควบคุมจิตคิดสั้นไปทั่วอย่างนี้นะนั่นแหละคือตัวความหลง<ม>ตัวกิเลสตัวบาปอากุศลก็ว่าได้เพราะมันเป็นมูลให้เกิดบาปเกิดโทษต่างๆนั่นนากิเลสเหล่านี้่ะเพราะฉะนั้นเราต้องดูต้นตอของกิเลสให้ได้ เราสังเกตดูในใจของเราเนะ่ะมีไหมความโลภที่มันจะเพ่งเล็งไปอยากได้อะไรต่ออะไรของใครต่อใครในโลกอันเนี้ยม,มีหรือไม่มก็เป็นหน้าที่ของแต่ละคนที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองอถ้าพิสูจน์ได้ว่าไม่มีตนไม่เคยคิดเพ่งเลงอยากจะได้ของใครมาเป็นของตนตนนั้นยินดีอยู่แต่ในสมบัติที่ตนมี ตนมีอย่างไรตนก็ยินดีบริโภคใช้สอยไปเท่านั้นไอ้อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าความโลภไม่มีอยู่ในใจก็รู้ได้อ้าววันนี้ความโกรธล่ะมีไหมไอ้ความโกรธนี่มันปฏิญ,ญาาไม่ได้หรอกพาปฏิญ,ญาาไม่ได้เนยเพราะบางทีมีเรื่องอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาแล้วเผลอเผอมันหงุดงิดขึ้นมาเลยเพียงแต่หง,งุดหงิดขึ้นมามันก็เป็นกระสายของความโกรธแล้วนั่นนะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องเพ่งพิจารณาดูไอ้ความโกรธส่วนละเอียดให้มันได้แต่คนส่วนมากไม่ค่อยเพ่งพิจารณาให้เห็นความโกรธส่วนละเอียดจนเมมันโกรธเอาสนใจร้อนวู้วามขึ้นมาน้่นถึงรู้ตัวว่าทนโกรธอย่างนี้นะแต่เพียงหงุดหงิดในใจเฉยนี่ไม่ไม่ได้นึกว่าไม่ได้นึกว่าความโกรธล็อก นึกไม่ได้นึกไม่ได้คิดอะไรแล้วต่อเมื่อมันลุกวือขึ้นมาเมื่อใดนั่นเน่ะจึงค่อยรู้ว่าตนโกรธอันนั้นมันเพราะความโกรธให้มีกําลังมากแล้วมันละยากถ้าหากว่าเราตามจิตนี้อยู่เสมอไปควบคุมจิตนี้เสมอไปถึงแม้ว่าเรื่องไม่ดีกระทบกระทั่ง,งมามันจะ มันจะฉุนเฉียวมันจะงุดงีดขึ้นมาก็เพียงเบาๆไม่รุนแรงเมื่อมันร,รู้ตัวแล้วก็รีบกำหนดละไปเลยมันก็ได้ง่ายมันก็ละไปได้ง่ายเพราะมันกำลังมันอ,อน่อนมันเป็นยังงตอนนี้นมันต้องตามต้องตามสะกดลอยของกิจนี่เสมอไปด้วยสติด้วยปัญญามันเป็นอย่างนั้น ดังนั้นการละกิเลสจึงชื่อว่าเป็นหน้าที่ของพุทธศาสนิกชนผู้เป็นบริษัทของพระพุทธเจ้าทุกคนเลยเพราะว่าก็เมื่อเราเลื่อมใสในพระพุทธเจ้านี่นับถือเอาพระองค์เป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างนี้นะแล้ววันนี้พระองค์ทรงพระประสงค์อย่างไรกับพุทธบริษัทของพระองค์น,นี่ก็พระองค์ทรงพระประสงค์ แนะนำให้พุทธบริษัทภาคเพียรพยายามละกิเลสอันมันเป็นเหตุให้คนเราทำกรรมดีกรรมชั่วทำให้ได้เสวยสุขเสวยทุกข์หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงกันอยู่อย่างนี้ไม่ไม่มีที่สิ้นสุดลงได้นี่นะนี่นะ,ะพระองค์มีพระประสงค์ให้พุทธบริษัทเพียรพยายามเริ่มต้นกันละกิเลสอันเป็นส่วนบาปอกุศลอย่างว่านี่แหละไปเมื่อละกิเลสส่วน อันเป็นมูลเหตุแห่งบาปอากุศลนี่ให้เบาบางลงไปได้แล้ววันนี้เ,เป็นละกิเลสส่วนที่มันเป็นเครื่องผูกพันจิตใจให้เกาะให้คล้องอยู่ในโลกนี้แต่ไม่ถึงกับว่าจะให้ไปสู่นรกอบายภูมินี่แล้วก็เพียรละกิเลสมันเป็นขั้นๆไปอย่างนี้เลยถ้าไม่เช่นนั้นแล้วบุคคลไม่ไม่รู้จักละกิเลส ถ้าผู้ฉลาดผู้มีปัญญาแล้วมันก็จะต้องประเมินผลแห่งการกระทำของตนเรื่อยไปก็จะต้องรู้ขั้นตอนของกิเลสเออกิเลสนี่กิเลสยังยาบเอาเราละมันไปได้เท่ากี่มากน้อยเท่าไรแล้วก็ต้องรู้อย่างนี้นะเออนี่กิเลสนี่มันกิเลสยังกลางไนะอ้ราละมันได้ไหมละได้อยู่แต่ละได้เป็นบางคราว ในบางขาวก็ยังละไม่ได้นี่ก็รู้นี่นะ,ะกิเลสอันละเอียดละ่ะเป็นอนุสัยที่นอนเนื่องอยู่ในใจเคยเพ่งเคยพี่ณาดูไหมนั่นแหละเช่นมานะหมูนี้นะอวิชชาหมูนี้นะถ้านอกมันเป็นกิเลสอันละเอียดนี่อันนี้รูปราคะอรูปราคะหมูนี่นะมันเป็นกิเลสอันละเอียด มันไม่ยินดีในรูปภายนอกนั่นหรอกแต่มันยินดีในรูปภายในนี่รูปกายอันนี้อย่างนี้นะนี่มันต้องพิจารณาดูให้มันรู้เมื่อรู้ว่ากิเลสอย่างไรตนละมันไปได้เท่าไรที่ยังละไม่ได้มีเท่าไรเมื่อรู้อย่างนี้เราก็จะได้พยายามละกิเลสนับแต่อย่างหยาบแล้วน,นะให้มันเบาไปเรื่อยๆไป เมื่อลากกิเลสอย่างหยาบได้แล้วมันก็ยังอย่างกลางแล้วก็มาเพียนละอย่างกลางไปอย่างนี้เมื่อเราเพียนละกกิเลสเป็นขั้นเป็นตอนไปนี่มันก็มันก็อุปมาเหมือนอย่างคนทําสวนทํานานเน,นี่ยทำสวนทีแรกก็ตัดต้นไม้เสียก่อนเมื่อตัดต้นันลงไปแล้ววันนี้เอา้ามันตายมันแห้งแล้วเผาวันนี้เผาแล้วพอนมาขุดตอมันอีกเมื่อปรนดินปรับดินให้มันเรียบราบ ออกไปอย่าให้มีหลักมีตออย่าให้มีหญ้าอะไรแทรกแซงอยู่ในนั้นเลยเช่นนั้นมันจึงเหมาะสมกับการปลูกพืชต่างๆลงไปก็จึงได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างนี้แหละการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่เราก็ต้องภาคเพียนพยายามละกิเลสนี่ไปพยายามดูเพ่งพรนาดูให้รู้หน้าตาของกิเลส ให้รู้ลักษณะอาการของกิเลสต,ต่างๆเมื่อเมื่อพิจารณาเห็นได้อย่างนี้รู้ตัวกิเลสร,รู้หน้าตาของกิเลสแล้วมันก็มีทางที่จะละมันได้เรื่องมันเป็นย่างนั้นแต่ว่าการที่เราจะทำได้อย่างนี้มันก็ต้องเริ่มมาแต่ศีลชำระศีลให้บริสุทธิ์เสียก่อนเมื่อพิจารณาเห็นว่าตนนั้นมีศีลบริสุทธิ์ดี อย่างนี้แล้วก็จะเกิดปีติปราโมทมาเจริญสมาธิก็ไม่ขัดข้องไม่ลำบากอะไรเท่าไหรนักเพราะอาศัยอนุภาพของศีลมันช่วยทำให้ใจเยือกเย็นสบายสงบลงไปได้เมื่อเจริญพระกรรมฐานไปเพ่งพิจารณาร่างกายสังขารน,นี่ไปก็เห็นเรื่องของร่างกายนี่ เป็นอสุภะอสุภังไม่สวยไม่งามอะไรก็เห็นไปได้เห็นลงไปถึงเป็นสภาวธรรมไม่ไม่มีไม่ใช่มีตัวมีตนมีเรามีเขาอะไรอยู่ในนี้เลยเนี่ยแหละเมื่อมันเห็นลงไปถึงสภาวธรรมลงไปอย่างนั้นมันก็ยิ่งปรงยิ่งวางลงไปเลยบะนีอจิตก็ว่างว่างจากความยึดความถือ นี่แหละไม่ถือมั่นในขันห้าวว่าเป็นตัวเป็นตนนี่ก็เป็นทางหลุดพ้นจากวัฏฏะวนดังกล่าวมาขอจบลงเพียงเท่านี้